นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลย์ สวมคอยแหวนเพชรประเขตป้องกันหัวใจ
น้องจะคอยพี่นะ อย่าลืมนะสัญญาเคย แหวนที่พี่ให้ไว้ จะเป็นรั้วใจรักเรา
ห่วงใยเจ้านะแต่เพื่อรักพี่ต้องจำห่าง ข่มความอ้างว้างสิ่งที่หวังใจด้วยความเหงา
เห็นใจพี่นะ ส่องใจรักเป็นแรงดาว เบิ่งแหวนแทนเงา บอกใจเหงา มีคนจอง
เขาก็บ่แซ่บปากมันจืด มื้อแลงต้องฉีดยาให้กูอีกแน่มื้อเช้าฉีดไปเข็มหนึ่งแต่ว่ามันเข็มแบบ
ฉีดยา
ทาพิษบ่พิสดารนะมันต้องทา
ฉีดเข็มต้องมีท่าด้วยวะฉีดยา
เอออันเมื่อเช้ามึงฉีดท่าเบสิกไปกูอยากได้ท่าโว้ยท่าหมูเห็ดเป็ดไก่พุ่นแล้วตีปีกพับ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 ตีปีกกระพือกระพือพุ่นไตอยู่ทั้งคือพุ่นโดอยู่ทั้งคือปับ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 เอ้ยตับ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 จังสิแหม่เสียงดังฟังสัตว์เสียงดังจับจับจับกูมักจังสันบ่กูสุดยอดเลยฮะ
มึงมาพูดเห็นภาพเลยหน่อย
<laughs> กูชอบแบบนั้นมึงบ่เคยเบิ่งโคตรไอ้เข้เหรออยู่ในน้ำน่ะจับจับจับเอ้ยสมัยนั้นกูเบิ่งเรื่องนี้กูมักแฮงกูรีเบิ่งแต่ฉากนั่นแหละ
จำได้หรือยัง รูฮี ข้าชื่อรูฮี ไม่เป็นไปไม่ได้ ข้าต่างหากที่คือรูฮี
เออแล้วต้องเติมยังไงอะเติมเท่าไหร่
เออถ้ารถคันใหญ่ๆอย่างพี่นี่ก็ต่ำๆก็100
100ขึ้นเหรอ
100พี่ก็ดูเลยว่าพี่จะเอายี่ห้อไหนถูกไหมเนี่ย1 2 3 4พี่ก็เลือกเลยแล้วพี่ก็เติม
แหมมันเติมไม่ได้อะดิหนุ่ม
จะเติมไม่ได้ได้ยังไงผมเป็นเด็กปั๊มมา20 ปีเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยก็มึงบอกให้เติมอย่างต่ำ100ก็ปั๊มมึงมีแต่95 91 E 20
โอ้ยขอโทษครับพี่เดี๋ยวผมไปบอกเจ้าของปั๊มให้เอา E 120มาเติมเลยอีสัตว์มึงบ้าหรือเปล่าไม่ใช่ครับพี่กูไปซะดีมั้ง
เฮ้ยพี่น้องใจเย็นสิวะ ไอ้เหี้ยเติมน้ำมันด้วยน้อง
พี่ครับอย่างต่ำๆ100เนี่ยหมายถึงว่าจำนวนเงินครับพี่
อ๋อ
อย่างน้อยๆเนี่ยก็100
งั้นพี่เติม91 120 บาท
91 120 บาท มันเกลี้ยงถังเลยนะพี่กระชอกนี่ก็เกินแล้วนะพี่
เออเติมเท่านั้นบ้านพี่อยู่แค่นี้เอง
ครับครับ
นาฝากเติมด้วย
โอเคครับพี่ พี่ครับ เปิดฝาเลย
เปิดฝาเลยนะ
เปิดเลยสิพี่
ได้
โอ้โหเสียงที่ใช่โอ้โหแก้วที่ชอบ
หวานหวาน